สวัสดีครับสำหรับ FIFA Birthday Party สองพันสิบห้า นะครับ ก็จะมี guest คนพิเศษนะครับ หรือว่าแขกรับเชิญนะที่เขามีฉายาได้ว่าคนไร้สาระนะครับผมขอเชิญพบกับคนไร้สาระเลยครับผม
สวัสดีครับผม เป็น guest ใช่ไหม
<laughs> guest ครับผม
เป็น guest หรือเป็นอะไรนะ
เป็น guest ครับ
ลูกเกด ไม่ช่างมันเถอะยังไงเจอกันที่งานนะครับวันที่เท่าไหร่
ตัดตัดเสียงหัวเราะใส่ด้วยนะ
วันวันที่เท่าไหร่
<laughs> วันที่ สิบเจ็ด ครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกโมงถึงสามทุ่มครับที่โพเบียครับ
สี่สี่ทุ่มได้ไหม
แล้วแต่ครับผมอันนั้น
เหรองานบุญนะครับ
งานอย่าลืมนะครับมีซองพระป่าแจกในงานวันเกิดด้วยนะครับผม
งานบุญ แน่นอนครับแล้วก็มี
แล้วแต่จิตศรัทธานะฮะ
มีมูลนิธิคนตาบอดนะครับ
ครับ
คนตามัวนะฮะ
ครับ
คนเอาช่างมันเถอะนะครับเอาเป็นว่านะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วอย่าลืมเตรียมตังค์มาด้วยเพราะว่าเราจะไถตังค์กันหน้างานด้วยนะครับล้อเล่นครับ
เอาเป็นว่า
แต่ตอนนี้รถจะชนครับผม
นี่ไม่เกรงใจรถผมเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ทุกคนถ้ามันเฉี่ยวรถผมทำไงเนี่ย โอ้
ไม่หรอกไม่รู้อะ ถ่ายยัง ยังยังอัดอยู่ไหม นี่ก็คือการทักทายแฟนคลับของเขานะครับคน friendly อย่างนี้เนี่ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับซีฟ่าไทยแลนด์ครับผมการีน่าทอล์กทอล์กเอาไม่ใช่นี่หว่าวันนั้นมันเกมนะครับยังไงก็ฝากดูแลน้องคนนี้ไว้ด้วยนะครับน่ารักจริงใจ ชายขอนแก่น หำใหญ่ทุกคนครับ ครับ
น้องเป็นสาวขอนแก่นน้องไม่เคยมีแฟน บ้านอยู่แดนอีสาน
ฮะ
น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแรงฝันหวาน
ยังไม่รู้เลย ไป